ห่างหายไปจากวงการเพลงไปนาน จนนับนิ้วแทบไม่ถูกสำหรับเซเลบริตี้สาวนักร้องเสียงดี ที่อยู่ในความประทับใจของหลายๆ คนอย่าง มิ้นท์อรรถวดี จิรมณีกุล ที่กลับมาคราวนี้ เตรียมมีเซอร์ไพรส์สำหรับวันแม่ ด้วยการปล่อยซิงเกิลใหม่ในรอบ 14 ปี กับเพลงที่ชื่อว่าเธอคือเหตุผล เพลงรักฟังสบายๆ ความหมายดีๆ จากแม่ถึงลูก พร้อมเสียงโซโล่แซกโซโฟนเท่ๆ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของโก้มิสเตอร์แซกแมน ซึ่งที่มาของเพลงเธอคือเหตุผลนั้น สาวมิ้นเล่าให้ฟังว่า เธอได้แรงบันดาลใจมาจากลูกชายวัย 3 ขวบ โดยนำเรื่องราวที่เธอเขียนไดอารี่ถึงลูกมาเขียนเป็นเนื้อเพลงด้วยตัวเอง โปรเจกต์นี้เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำด้วยใจ ซึ่งเธอก็ได้รับความร่วมมือจากศิลปินต่างๆ ที่เคยรู้จักกันอย่างยุ้ยนพอาภาเทวกุลณอยุธยา ที่ผันตัวเองมาทำเบื้องหลัง ได้มาช่วยทำเพลงให้กับมิ้นท์รวมถึงได้คุณโก้มิสเตอร์แซกแมนมาช่วยเป่าแซกโซโฟนให้เพลงนี้ดูอบอุ่นหัวใจขึ้นอีกเป็นร้อยเท่า
สักวันเธอจะรู้ ว่ารักนั้นที่ฉันให้เธอไป ไม่มีสิ่งของใดๆที่มีค่าไปกว่านี้ สักวันเธอจะรู้ ว่าคำว่ารักทั้งหมดที่ฉันมี มีไว้ให้เธอคนนี้ ให้เธอคนเดียวที่รักที่สุดของหัวใจ